สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ พอดีว่าผมไปเจอแก้วตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมมีความสนใจนะครับเป็นแก้วสำหรับเก็บความเย็นแล้วก็เก็บความร้อนได้เลยนะครับ ก็จากที่ดูจากชื่อนะครับน่าจะอ่านชื่อว่า TYESO นะครับ ก็เป็นแก้วที่เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆเลยนะครับ ก็มียอดสำหรับหลายๆท่านเลยที่สนใจแล้วก็สั่งซื้อไปเยอะมากเลยนะฮะผมก็เลยมีความสนใจบ้างนะครับอยากจะซื้อมาใช้ดูว่าจะดีจริงหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะลองมาแกะแก้วให้ทุกท่านดูเลยนะครับว่าตัวสินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับผมพอดีว่าสินค้าก็เพิ่งจะมาส่งวันนี้เลยเนาะนะครับ ก็ยังอยู่ในบับเบิ้ลที่เขา ห่อมาแบบนี้อย่างดีเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เปิดให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับว่า ตัวแก้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมเพราะว่า ผมเปิดจากในกล่องนี้เลยนะครับผมก็ไม่ได้เปิดไว้ก่อนหน้านี้เนาะ มันก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม โอเค ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมจะดึงกล่องมาให้ดูนะครับ ก็ลักษณะของตัวกล่องเนาะแบรนด์นี้นะ คิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วมั้ง นะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับถ้าดูจากคลิปของผมแล้วก็สนใจก็ลองไป ซื้อมาใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อความมั่นใจก็ ลองไปกดติดตามเพจสินค้าดีราคาคุ้มดูนะครับลองไปดูนะครับผมก็มีลิงก์แปะไว้นะครับสำหรับร้านที่ มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีคนเข้าไปซื้อเยอะเลยนะครับผมก็ไปซื้อตามที่หลายๆท่านที่เขาไปซื้อแล้วก็ เขาก็รีวิวกันไว้นะครับ โอ้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ครับสำหรับตัวแก้วก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมซื้อเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ลักษณะตัวแก้วจะมีหูจับแบบนี้เนาะก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็น ชื่อแบรนด์ของสินค้าที่เป็นแก้วตัวนี้เนาะ ก็ถือว่า แก้วขนาดโอเคนะครับสำหรับแก้วใบนี้นะครับเป็นแก้ว30 ออนซ์นะครับก็ บรรจุน้ำนะครับน่าจะได้ประมาณ800 กว่ามิลลิลิตรเนาะก็คือยังไม่ถึง1ลิตรนะก็แต่ว่าก็ถือว่าใส่น้ำได้เยอะทีเดียวนะครับผมก็แนะนำประมาณไซส์นี้ก็น่าจะโอเคนะสำหรับเวลาที่ทุกท่านเอาติดไว้ในรถนะครับก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะก็เอามารีวิวแค่นี้นะครับสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะครับสวัสดีครับ
Como que para preparar todo, ¿verdad? Y poder surtir la película.